ต่อไปเป็นคุณมานพคีรีภูวดลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์ ท่านประธานครับรายงานของกรรมาธิการนะครับผมเห็นด้วยนะครับใน3มาตรการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อ มลพิษจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการมีส่วนร่วมหรือมาตรการการเพิ่มพื้นที่สีเขียว อันนี้เป็นมาตรการที่ผมเห็นด้วยนะครับ แต่ว่าในทีนี้ในผมดูในรายละเอียดนะครับผมคิดว่าในเชิงรูปธรรมเนี่ยมันไม่มีมาตรการที่จะสัมผัสจับต้องได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยในทางปฏิบัตินี่คืออย่างไร มันมีข้อเสนอในเชิงนโยบายไหมมันมีการปรับแก้ข้อกฎหมายหรือมาตรการที่จะต้องสัมผัสหรือว่าจะต้องบังคับใช้ได้จริงๆนี่มันคืออะไรผมคิดว่านี้ยังไม่มีนะฮะ แม้กระทั่งเรื่องการมีส่วนร่วมผมคิดว่ารูปธรรมการมีส่วนร่วมที่ว่าเนี่ยมันจะผ่านเนื้อหาอะไร นะครับมันจะผ่านกลไกอะไร นะครับมันจะผ่านพื้นที่ไหนยังไงผมยังไม่เห็นนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับมันมีรูปธรรมภาคเมืองภาคชนบทหรือภาคเกษตรนี่ยังไงนี่ผมยังไม่เห็นนะฮะทีนี้ผมขออนุญาตในฐานะที่ผมอยู่กับไฟป่าหมอกควันนะครับเป็น10 ปีอย่างนี้ครับท่านประธานครับถ้าเราไม่เข้าใจแหล่งที่มาของไฟป่าหมอกควันเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะนำไปสู่ทางออกได้นะครับ ผมคิดว่าปัจจัยหลักๆที่เราต้องเข้าใจคือปัจจัยทางธรรมชาติก็คือเรื่องความกดอากาศและกระแสลมอันนี้เราไม่สามารถควบคุมไม่ได้ นะครับปัจจัยที่มนุษย์ ก่อขึ้นมาไม่ว่าอุตสาหกรรมเกษตรขนส่งครัวเรือนป่าเกษตรและก่อสร้างอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วแล้วก็ปัจจัยที่สมาชิกได้อภิปรายแล้วคือเรื่องของฝุ่นควันที่มาจากข้ามชาติอันนี้คือสาเหตุทั้งนั้นนะฮะ ประเด็นสำคัญอย่างนี้ครับท่านประธาน ที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเราไม่มีข้อเสนอและไม่ใช่เราประเทศไทยไม่ใช่ขาดความรู้นะฮะ เรามีความรู้เต็มไปหมดเลยว่าในพื้นที่ป่าจะต้องแก้ไขปัญหายังไง ในพื้นที่เมืองต้องแก้ปัญหายังไงแต่ปัญหาทั้งหมดมาอยู่ที่กลไกและโครงสร้างอำนาจการตัดสินใจครับท่านประธานครับ ปัญหาฝุ่นควันนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคที่อยู่ในเมืองว่าถ้าจะเปลี่ยนรถที่มันมีปัญหาที่ก่อมลพิษรูปแบบการก่อสร้างเราเนี่ยผมถามว่าอำนาจการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ว่าเลยไหม สุดท้ายก็ต้องกลับมาที่รัฐมนตรีถ้ารัฐมนตรีไม่พอก็ต้องครม.แล้วกฎหมายต่างๆมันก็ไปขัดกันหมดเลยนะฮะเพราะนั้นผมคิดว่าไอ้เรื่องโครงสร้างและอำนาจการตัดสินใจเนี่ยเป็นตัวที่มันทำให้ความรู้ แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อเสนอของภาคประชาชนและวิชาการเนี่ยมันไม่ไปถึงเป้าหมายครับท่านประธานครับ ผมขอใช้เวลาในพื้นที่เรื่องเขตป่านิดหนึ่งครับท่านประธานครับ ทุกๆครั้งเราจะพูดว่าไฟไหม้ในพื้นที่ป่าหรือเขตป่า ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพราะจะมันเกิดความขัดแย้งมากมาย ผมยกตัวอย่างกรณี คนที่ปลูกข้าวโพดนะฮะมันจะเป็น แพะของสังคมผมถามว่าข้าวโพดทุกเม็ดเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ไหนฮะ อันที่หนึ่งคือว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับสุดท้ายมันก็เข้าไปสู่โรงงานอุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ อาหารสัตว์เหล่านี้ไปอยู่ในมือของ เครือข่ายบริษัทไหนครับแล้วก็ผลิตอาหารเป็นหมูเป็นไก่แล้วพวกเราก็ไปซื้อหมูซื้อไก่ในร้านอาหาร ต่อไป การมองแบบแค่ปรากฏการณ์ในพื้นที่และไม่ได้ดูเรื่องห่วงโซ่อุปทานเหล่านี้ผมคิดว่ามองแบบการมีแพะที่จับต้องได้แล้วก็สุดท้ายคนที่รับเคราะห์ก็คือพี่น้องประชาชน นะครับประเด็นที่สองครับเรื่องข้าวโพดอีกแล้วครับทำไมเขาต้องปลูกข้าวโพด เพราะมันไม่ปลูกอย่างอื่นมันไม่มีใครซื้อไงครับท่านประธานครับ ทำไมไม่ปลูกอย่างอื่นฮะมันมีคนซื้อ เลยต้องปลูกข้าวโพด ผมถามว่าพี่น้องเกษตรกรพร้อมที่จะปรับตัวไหมพร้อมครับ จะสร้างสวนป่าจะทำเกษตรอินทรีย์จะปลูกกาแฟจะปลูกพืชต่างๆที่เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมหรือว่าเราใช้ว่าเกษตรผสมผสานหรือว่านักเกษตรหรือเกษตรนิเวศ แต่ปัญหาทั้งหมดกลับมาเรื่องของสิทธิในที่ดินครับท่านประธานครับ ทำไม่ได้ครับพอทำไปแล้วผิดกฎหมายครับ กรมวิชาการเกษตรไม่รับรองครับทำไปแล้วไม่มีมาตรฐานพื้นที่ เป็นของหลวง พื้นที่ไม่ใช่มีเอกสารสิทธิ์สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับผมอยากจะฝากให้มันเป็น ประเด็นข้อเสนอในเชิงโครงสร้างและนโยบายที่กรรมาธิการชุดนี้จะต้องรับฟังนะครับผมคิดว่าวันนี้เรามีหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่น่านนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่แม่แจ่มโมเดลครับน่านแซนด์บ็อกซ์มีความพยายามของภาคเอกชนภาคประชาชนข้าราชการในระดับพื้นที่ที่พยายามจะแก้ปัญหา สิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับผมอยากจะเห็นกรรมาธิการได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมาเสนอให้รัฐบาลเสนอให้ผู้บริหารว่าการที่จะเปิดพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่นควันหรือหมอกควันในพื้นที่เกษตรพื้นที่ป่าเหล่านี้นะครับจำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบ ตั้งแต่ประชาชนราชการภาคเอกชนที่สำคัญคือนโยบายจะต้องปลดล็อกนโยบายจะต้องเปิดให้คนเหล่านี้ได้มี ศักยภาพในการเติมพื้นที่ขึ้นมาเราต้องมองตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับผมขอสลับนิดนึงครับ